โหยเฮ้ยเอ้ยแบบ ผิดหวังหลายเรื่องเลยว่ะแบบ เราไม่คิดว่าเราจะได้ทำเรื่องนี้ด้วยซ้ำตอนแรกนะ
มันก็เหนื่อยแหละแต่ว่า ระหว่างทางมันก็สนุกนะ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เกือบตายเลย
ถ้าไม่ได้อาจารย์คอยแบบผลักอะ ไม่รอด
เรียนเพราะว่ารู้สึกไม่ได้คิดผิดอะที่เข้ามา
ตัวเราตัดสินใจเองนะ ถ้าเกิดย้อนกลับไม่ได้ก็จะเลือกทำสิ่งนั้นแหละ ผมว่าคิดถูกละ
ก็เลือกนะเราชอบแต่แรกแล้ว รู้ที่เรียนตั้งแต่ม หก เลยก็แบบเลือกที่นี่ไว้ตั้งแต่ตอนม หก เลย
ก็ก็เลือกที่นี่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ ทุกอย่างมันตอบโจทย์อะ
อย่างแรกของมอรังสิตที่ประทับใจนะ เว็บไซต์มอรังสิตอะ
สิ่งที่ทำให้กูมันมาเป็นกูตอนนี้ได้อะคือคนรอบข้างกูอะ กูผ่านอะไรมาเยอะแยะมาได้เพราะ ที่นี่แม่งมีคนแบบ แบบนี้อะแบบพวกมึงหรือแบบเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องที่แม่งประคับประคองกู ไปอะไรเงี้ยอืม
รู้สึกว่า เริ่มจากศูนย์ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโง่อะ
เขาไม่กดดันเรา ทั้งทั้งอาจารย์ด้วยอะนะไม่ต้องเขาพูดเสมอว่าแบบ คุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็ได้
เอาตอนแรกจริงๆตอนแรกซิ่วมา ทัศนคติมันน่าจะกว้างกว่าที่เดิมที่เราเคยจากมา คนมันหลากหลายมันทุกประเภทแทบที่นี่มาอยู่รวมกันหมดแล้วเขาไม่ไม่คัดกรองเราว่าเราต้องเป็นคนยังไงเขาตามใจเราเราจะเป็นอะไรก็ได้เราจะทำอะไรก็ได้สไตล์อะไรก็ได้คือเป็นเราที่เราอยากจะเป็น
อย่างแรกเลยก็คงเป็นเพื่อนนะในตอนนี้รู้สึกว่าได้เพื่อน แต่ถ้าวันแรกที่เข้ามาเลยจริงๆหญิงเด็ด
อย่างแรกก็คือที่นี่สว่าง รู้สึกว่า ผีน้อยแน่ๆไม่น่ากลัว <laughs> เออ
เดินเข้ามาครั้งแรก คนบอกทางน่ารักดี
ให้เยอะเลยครับ หลายอย่างเพื่อน สังคม การใช้ชีวิต
ที่นี่ให้ความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกอย่าง
ไม่ได้ให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่ามหาลัยเป็นคนให้แต่เรารู้สึกว่ามหาลัยอ่ะเป็นช่องทางลีดเราไปสู่สิ่งอื่นที่เราไม่คิดว่าเราจะได้อย่างเช่นชัดที่สุดคือตอนฝึกงานเราได้ฝึกงานกับคนที่เขาทำงานระดับโลก แล้วมันก็แบบ มันเพิ่มมันเพิ่มทักษะเราขึ้นมามากโตขึ้นมามากจากจุดนี้
เราว่าเราได้เยอะนะอย่างน้อยเรารู้สึกว่า เราได้ความคิดที่เป็นของเราเองมากขึ้นความคิดที่มันแบบ เมื่อก่อนเราไม่เคยคิดแบบเนี้ยแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันไม่ใช่ความคิดที่แบบว่าแค่คิดแล้วเอาไปใช้งานไม่ได้อะเออมันคิดได้เอาไปทำได้จริงด้วยอืม
โหที่นี่แม่งให้ทุกอย่าง กูเป็นกูวันนี้ได้เพราะที่นี่อ่ะ ถ้าให้พูดจริงๆคือที่นี่แม่งให้ลองเว้ยลองเป็นทุกอย่างพอลองเป็นทุกอย่างแล้วอ่ะ กูเลยเจอตัวกูเองในปัจจุบัน
ให้พื้นที่สำหรับเรา สำหรับ ความคิดสร้างสรรค์
ก็ให้เราได้ลองหลายอย่าง อย่างแบบเราถนัดอะไรไม่ถนัดอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไร หรือแบบอย่างแรกที่เราคิดว่าเราชอบ แต่พอแบบอยู่ไปนานๆเราอาจจะไม่ชอบเลยอาจจะชอบอย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย
ให้หลายอย่างนะ เอาจริงๆเราอะเริ่มจากศูนย์เลย เรามาแค่ความชอบเฉยๆ ชอบแค่ชอบศิลปะแต่ทักษะเราแบบด้อยมาก จนมาที่เนี่ยเรารู้สึกว่า เราแบบเก่งขึ้นอะ
ที่นี่แม่งให้ให้ทุกอย่าง ให้ความเป็นตัวกู กูกูว่ากูอยู่ที่อื่นแม่งแม่งไม่ไม่เท่าที่เนี่ย แม่งได้ทั้งเพื่อนแม่งได้ทั้ง ทุกอย่างกูกูทำอะไรก็ได้ แต่ในการที่ทำอะไรก็ได้เราก็มีขอบเขตของเรามันสอนให้เราคิดทุกอย่าง
อืมสี่ปีก็ได้มาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหลายๆคน อาจารย์ที่เราได้รู้จักเนี้ยมันก็ เออไม่เคยเจอเหมือนกันนะอย่างอาจารย์ที่เจอ
ที่นี่มันแตกต่าง มันแตกต่างจากที่อื่น มันสอนให้เรา เป็นตัวของเราเอง เพราะที่เนี่ย